เพจ Hatchty Channel ฝากกดติดตาม กดลูกกระดิ่ง แล้วกดทั้งหมดนะคะ ฝากติดตามด้วยนะครับ
มุ่งหน้าไปสู่ หนึ่งพัน subscribe ไปกันเลย
ฝากกดติดตาม TikTok ด้วยนะคะ Hatchty Channel เหมือนกัน บ๊ายบาย
สวัสดีครับ Hatchty Channel กลับมาอีกแล้วก็มาเจอกับรายการเปิดกล่องอีกแล้วนะครับ นี่เป็นก็เป็น อี พี ที่หกแล้วนะ ก็เรามาเปิดกล่องกันดีกว่า แต่ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมการขนส่งมันต้องเจาะรูที่กล่องผมด้วยผมงงมาก เออ ตัวแรกนะครับที่ได้มาใหม่นะครับ กล่องนี้กล่องใหญ่นะมีหลายตัวอยู่นะ เออ ตัวแรกที่แกะออกมานะครับก็คือร็อกรุจินะครับประดิษฐ์ ซี พี ไนน์ เนาะแต่ว่า อ่าในตัวโมเดลตัวนี้ก็คือยังอยู่ใน น่าจะยังอยู่ใน ซี พี ไนน์ นะเพราะมีนกเกาะเนี่ยส่วนมากนกจะหายกันนะ เออ แล้วนี่ก็ต่อมานะครับเอานี่ฐานฐานนาง อืม อ่ะ ประกอบก่อน อ่า โอเค มาชิ้นที่สองนะครับ คืออะไร คืออะไร อุ้ย ทางร้านเขาแถมมาให้ น่ารักมาก อืม ก็ตัวที่สามนะครับ จะเป็น จะเป็น อ่ะ อันนี้เป็นฉาก ใช่ ฉาก อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมประกอบให้ดูก่อนว่าเป็นฉาก เป็นฉากลูฟี่กับมังกรฟ้านะครับ ก็คือเป็นฉากตัวเล็กๆเนาะก็นี่เดี๋ยวประกอบกันดูหมัดลูฟี่ดีใหญ่เบ้อเร่อเทอเลย อืม ก็ลองลองมาเล่นงานเล็กๆบ้างนะครับ น่ารักน่ารักเนาะ นี่ นี่ประกอบง่ายมาก แล้วก็มีรูให้จิ้มเยอะมาก เปลี่ยนมุมเปลี่ยนอะไรได้หมดเลยนะ เออ นี่ ประกอบดีๆอ่ะ เป็นอย่างนี้เนาะ อืม แล้วก็นี่ก็คือตัวมังกรฟ้านะครับ ที่โดนเจ้ามังกี้ดีลูฟี่สอยหน้าเอาเต็มๆนะครับ นี่อ่ะ ประกอบเสร็จแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่มันก็จะเป็นเอฟเฟกต์แบบต่อยหน้าเนี่ย เออ ไม่รู้ยังไงอะ เดี๋ยววางไว้ก่อน อืม ก็เลยนี่นะครับ โซโลนะครับ เออ โซโลตัวนี้ก็ เท่อยู่นะ ชอบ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 เป็นโซโลตัวแรกอันนี้ <laughs> ได้ตัวน้อยมาเลยตัวเท่า ตัวเท่านิ้วโป้ง <laughs> อ่ะ โอเคครับ ต่อมานะครับ นี่คือทีเด็ดของเรานะครับ ก็คือน้องชีรานะครับ อ่า เราก็มาประกอบร่างชีราก่อนเนาะ อืม นี่หางนะครับ นี่ตัวประกอบปุ๊บเข้าไปเลย อ่า เสร็จอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจัดดีๆก่อน จะได้เห็นกันชัดๆเนาะว่าได้อะไรมาบ้างนะวันนี้อ่ะ แกะชิลาต่อ เออ เนี่ยมันชิลาผมไม่รู้ว่าไอ้ตัว ผ้าคลุมขาวๆข้างหลังกับมวยผมอ่ะ มัน มันจะแยกจากกันนะ ผมก็เลยแบบอ่ะ ก็ตามนั้นอย่าเพิ่งหลุดนะน้องนะ เออ อ่ะ ประกอบดีๆก่อน อ่ะ แล้วก็พอประกอบเสร็จนะครับ ก็จะได้น้องชิราอย่างนี้นะครับ อืม บึ้มบึ้มตุ้มตุ้มตั้มตั้ม <laughs> เออ น้องสวย น้องน่ารักนะ อืม น้องไม่แค่โมเดลเนาะนี่ ก็เสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับ มีฉากลูฟี่นี่ต่อยหน้ามังกรฟ้านี่น้องชิรา อืมแล้วก็รอบรุจินะครับ ก็มาตั้งกับอ่าลูฟี่เกียร์สองที่บ้านนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากสวัสดีครับ Hatchty Channel กลับมาแล้ว วันนี้เราอยู่รายการเปิดกล่องอีกแล้ว อี พี ที่เจ็ดนะครับ ก็ดูซิว่าวันนี้กล่องใหญ่เลย ก็ไม่รู้ว่าจะได้เป็นตัวอะไรบ้างเนาะลืมไปแล้วว่าสั่งอะไรไปบ้างนะ แต่ก็นะ อ่ะ ลองดูกัน ก็ bubble เยอะมาก กล่องใหญ่แล้ว bubble เยอะมากๆครับ ก็ร้านนี้ดีนะ แพ็คดีมากๆเลย อ่ะตัวแรกนะครับคือตัว ตัว นามิครับผม เอนามิในใส่ชุดว่ายน้ำนะครับ เป็นท่าแบบเกาะปะการังนะดิ ดูความอวบอิ่มของนางสิครับ นี่มีตีนเป็ดให้ใส่ด้วย ใส่ยังไงวะอ่ะใส่ข้างนี้ก่อนอ่า นี่มีความตีนป่งตีนเป็ดนะครับ แบบ feel ดำน้ำดำเอยเนาะนี่อยู่ใต้น้ำนะนี่เป็นไง เออ แล้วก็ต่อมานะครับ ดูซิว่าจะได้เป็นตัวอะไรต่อไปเนาะ อ่ะ แกะกัน แกะสิ แกะเอออ่ะเป็นแฟรงกี้นะครับ แต่ว่าเป็นชิ้นขานะครับ ชิ้นตัวอยู่ไหนวะ ก้อนนี้ละมั้งเนี่ยอ่ะอ่ะแป๊บนึงนะ เพื่อนๆอ่ะแกะละห่อมาดีมากห่อมาแน่นหนาสุดๆอ่าเป็นแฟรงกี้นะครับผมตัวนี้นะครับมีตำหนิคือไม่มีหัวเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าใครมีแล้วแบบทิ้งเป็นอะไรนะครับ ผมขอซื้อต่อนะนี่อ่ะมันแกะได้จริงแล้วอ่ะแต่ช่างมันอ่านี้นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ดูซิว่าจะเป็นตัวอะไร ตัวอะไรนี่ เป็นชอปเปอร์นะครับร่างตบนะครับ ก็คือตัวน้อยนะเออนี่เป็นงานฉากนะครับนี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวประกอบให้ดูนะ คือถึงน้องจะตัวเล็กนะ แต่แบบ น้องน่ารักอ่ะเออ แล้วแบบว่าฉากแบบดูแบบ เป็น feel อลังการอลังการนะเนี่ยฉากตบแต่ดูดิ ประกอบยากนิดนึงนะอ่ะ เดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่ผมก็ตั้งใจประกอบเลย ยากเย็นนะรูอยู่ไหนวะ อ่ะอ่ะแป๊บหนึ่ง อ่ะ เสร็จยังเสร็จสิอ่านี่เป็นไงน้องน่ารักเนาะนี่ดูดิแบบรายละเอียดถึงตัวเล็กแต่รายละเอียดดีมากนะนี่อ่าเราก็เรียงมาให้ดูสามตัวนะครับที่ได้นะครับอ่าก็ถ้าชอบคลิปแนวแนวนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตาม Hatchty Channel ด้วยนะ แล้วก็ฝากกดหัวใจด้วย ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ Hatchty Channel กลับมาแล้ว วันนี้ก็มาเปิดกล่องกันอีกนะ ก็เป็น อี พี ที่เท่าไหร่แล้ววะ อี พี ที่แปดแล้วอ่าเปิดกล่องอีกแล้ว อี พี ที่แปดนะ ก็วันนี้ได้อะไรมาดูกันซิก็กล่องนี้นะส่งมาจากภาคใต้นะโอ้โห แล้วแบบว่ามีปัญหาเยอะมากเลย เนื่องจากผมใส่เบอร์โทรผิดเออแล้วกว่าจะมาถึงก็เนี่ยเออไม่รู้ว่าน้องไป ทารุณกรรมถึงไหน <laughs> มาเรามาเปิดกันเลยดีกว่ามาแกะ bubble แป๊บหนึ่งนะ พอแกะออกมานะ ก็เราก็จะได้เห็นตัวแล้วว่าเราจะได้ตัวอะไรมา เออ อันนี้เป็นงานมือหนึ่งนะครับแกะโชว์เฉยๆนะเอออ่ะลองแกะดูงานมีกล่องนะครับก็คือ อูซบนะครับ บี ดับเบิลยู เอฟ ซี นะครับมาท่านี้ผมโปรดปรานมากเพราะว่าน้องน่ารักมากน้องเท่เออหน้าตาอูซบคือเท่มากนะ อ่ะเอาอ่ะแกะก่อนแป๊บนึงนะ อ่ะเอาฐานขึ้นมาก่อนนี่ฐานเขาก็มีหินวางนะ เออนี่ตัวนะครับนี่อ่ะเดี๋ยวหัวอูซบหัวหายครับอูซบหัวขาดเอาไม่ใช่นี่ยังอยู่ยังอยู่แป๊บนึงแป๊บนึงแกะก่อน นี่เป็นงานตัวแรกนะครับเออแต่ยังไม่พอนะครับยังมีตัวต่อไปก็คือ ก็คือรอเราเองนะครับนายรอของเราพอดีตัวนี้นะครับพี่ ทางร้านเขาวิ่งมาส่งให้นะก็เลยแบบว่าไม่มีกล่องอะไรมาให้แกะเนาะ นี่อ่ะนี่เขาก็ทำการประกอบนะ อืมแป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะประกอบก่อนอ่ะอ่ะเสียบเข้าไปอึ๊บอ่ะเสียบยากมากเพราะว่ามันต้องเสียบไปเข้ามุมท่ามันเนาะเออแล้วคือคือขาเขาก็มีที่วางขาข้างนะนี่อ่ะ ก็เสียบนะครับ นี่ตัวนี้คือท่าเท่มากแล้วก็มีดาบด้วยนะ นี่อ่ะดาบดาบจ๋าดาบมาสิอ่ะแกะก่อนแกะก่อนนะนี่ดาบมา เท่เนาะดูดิ ท่าโคตรเฟี้ยวเลยอ่ะภาพหล่อหน้าตาหล่อมากเลยอ่ะเห็นพี่เขาว่าเป็นงานจับฉลากนะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะนี่แล้วก็มารีวิวใกล้ๆนะนี่น้องหมุนหมุนหมุนนะนี่เป็นไง หล่อคือหน้าหล่อมากแล้วอุซบคือสวยมากเลยเออรายละเอียดครบเลยนะก็ถ้าชอบคลิปแนวนี้นะครับก็ฝากติดตาม Hatchty Channel ด้วยนะ สวัสดีครับ Hatchty Channel กลับมาแล้ววันนี้เราก็มาอยู่ในรายการเปิดกล่องอีกแล้วนะครับก็เป็น อี พี ที่แปดแล้วเนาะและนี่มีอยู่ตัวหนึ่งพอดีได้มาแล้วลืมรีวิวนะก็คือบรูคนี่เองเออเรียกถูกป่าวว่าสำเนียงได้หรือเปล่าไม่รู้เออเป็นงานตัว New World นะแล้วนี่วันนี้ผมได้นี่มาสามพี่น้องนะครับนี่ก็คือเอสซาโบแล้วก็ลูฟี่นะเออเป็นฉากตอนเด็กนะก็เป็นมือสองนะนี่พอแกะมานะครับนี่ก็คือ มังกี้ดีลูฟี่ตัวแรกนะครับดูน้องน่ารักเนาะเออน้องแบบ เด็กน้อยอะเออ อันนี้ก็ประกอบให้ดูนะครับนี่เป็นไงเด็กน้อยไหมดูยิ้มแย่แกเลยอ่าตัวที่สองนะครับซาโบนะครับผมนี่ก็ ทุกตัวนะครับของครบนะนี่เป็นมือสองนะนี่และนี่ฐานนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบประมาณแบบเมื่อกี้นะอ่าแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับประกอบให้ดูนะ อืมส่วนตัวซาโบนะครับก็คือจะเป็นมือแยกมานะครับก็คือมือถืออ่าแท่งเหล็กเนี่ย ท่อแป๊บเหล็กเนี่ยอ่ะ ประกอบยากนิดนึงนะเพราะว่าพี่แกแบบไขว้หลังเนาะเออแล้วมันก็ใส่ยากอ่ะอ้าวใส่ได้ปะดิ เออแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ โหัวโคตรยุ่งเลยอ่านี่อ่ะแล้วตัวที่สามครับ S นะครับ คือความเซอร์ไพรส์ของ S คือแกะออกมานะครับน้องเป็นมือหนึ่งนะครับนี่อ้าวงงเลยเพราะว่าครั้งแรกก็แจ้งเป็นมือสองนะครับเออแต่นี่น้องก็มีหัวแยกมานะครับแล้วก็ตัวแยกอ้าวนี่เป็นไงมือหนึ่งยังไม่แกะซีเลยเออก็นี่อ่ะ ซื้อเหมามานะครับสามตัวนะเพราะว่าเนี่ยน้องน่ารักมากเลยคือชุดนี้แบบ เท่อะอืม อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราฉีกประกอบฉีกประกอบแป๊บนึงนี่แล้วก็ใส่หัวก็ใส่ตัวไปนะครับแล้วก็ประกอบใส่ฐานนะครับ อ่าแขนขาดครับก็คือเอสแขนขาดเป็นแบบแชงคูดนะไม่ใช่ อ่ารอแป๊บนึงนะ นี่อ่าประกอบเข้าไปแล้วนะครับนี่ก็จะได้เป็นสามตัวอย่างนี้นะครับสามพี่น้องนะน่ารักทุกตัวเลยอ่ะคือสเกลเอยอะไรเอยแบบพอดีอ่ะแล้วก็มีกรูดอีกตัวนึงนะ ไม่ใช่กรูดบูทบุ๊กบุ๊กบุ๊กเอออ่ะนี่นะครับก็สามตัวนะครับก็มาโชว์นะครับ น่ารักเนาะอ่ะแล้วก็บรูคนะครับ อ่าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้นะครับก็ฝากกดติดตามช่อง Hatchty Channel ด้วยนะเออฝากขอหัวใจรัวๆเลยบ๊ายบายครับ
กราบสวัสดีแฟนๆ Hatchty Channel ทุกท่านนะครับ ก็กลับมากับรายการเปิดกล่องอีกครั้ง อี พี ที่สิบแล้วครับผม <laughs> มาครับมาสวัสดีครับมา เออเราก็มาเปิดกล่องกันอีกเนาะก็เปิดเสียงใหม่ๆบ้าง <laughs> ก็เปิดกล่องออกมานะครับดูว่าเราจะได้ตัวอะไรนะก็ได้เป็นโซโรมานะเออ อ่ะแกะกล่องแป๊บอืมอืมอืมอ่ะทางแกะเป็นไงวะอ่ะ เออ กล่องเหมือนผ่านสงครามโลกมาเลยเป็นงานมือสองนะแต่แบบกล่องสุดยอด <laughs> เออ นะอ่ะแต่ไม่เป็นไรเราต้องมาดูของข้างในดีกว่าว่าโอเคหรือเปล่าเนาะเออเนี่ยเออ คือกล่องมันมานานมากอ่ะเออไม่รู้สแตมป์นี่คือของปีศูนย์แปดอะไรหรือเปล่านะเอออันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะอ่ะเราก็เริ่มจากการแกะที่ฐานนะเออแต่ว่าห่อซีลยังอยู่ก็โอเค อืมแสดงว่าก็ยังใหม่อยู่นะ อ่ะ ใหม่แหละ อ่ะแกะทีละชิ้นนะเมื่อกี้ก็แกะฐานออกมานะนี่ก็เป็นส่วน ของตัว คุณโซโรของเรานี่เองนะครับโรโรโนอาโซโร มา มามามา เราแกะชิ้นที่สองกันดีกว่าคือพ่อค้าเขาห่อมาดีมากแน่นหนามากห่อแบบไม่ให้เราอยากแกะเลย <laughs> หยอกหยอกหยอกนะนี่นี่คือส่วนขานะครับท่อนล่างนะ เออนี่ดินโซโลดูสันหลังยาวๆเนาะเออแปลกอะเพื่อนพอประกอบมาทำไมโซโลดูตัวยาวๆอะแต่งานแท้นะ <laughs> เออแต่ผมก็เห็นรูปมาว่าตัวเนี้ย สันหลังยาวนะสงสัยเป็นโซโลขี้เกียจนะ อ่าแล้วก็เขาก็มีเอฟเฟกต์เป็นดาบที่ถือนะครับเป็น prop เสริมดีกว่า เอออ่ะแกะดาบโคตรยากเลยเนี่ยสกอตเทปพันมาอย่างดีเลย อืมไม่หักแน่นอนแล้วก็ไม่ได้แกะด้วยอ่ะนี่พอประกอบมาเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวๆนี้ก็ฝากกดหัวใจกดติดตามช่อง Hatchty Channel ด้วยนะบ๊ายบุยเดี๋ยวกลับมาใหม่นะ